ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินครับ ฟีโรโมนฮอร์โมนเหวี่ยงรัก วันนี้เสนอเป็นตอนที่ แปดสิบสอง มาดามฟ็อกกับท่านชายคาเดียนลีกลับมาแล้วครับ ตอนที่ แปดสิบสอง ในวันนี้มีชื่อตอนว่า เสียงสะอื้น ว่าแต่ว่าจะเป็นเสียงสะอื้นของใคร จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกนะ โปรดติดตาม รับฟังกันได้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ การเดินทางจากฮ่องกงถึงไทย ใช้เวลาเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์สองชั่วโมงห้าสิบห้านาที คาเดียนหลับสนิทสิส่ายหน้า ตั้งแต่มาถึง อุตส่าห์โรแมนติกแทบตาย สุดท้าย ก็ตายตอนจบซะงั้น ฮะ นึกว่าจะได้สักดอก ภาพสุดท้ายของค่ำคืนนี้จึงกลายเป็นท่านชายคาเดียนลีผู้น่าสงสาร นอนกอดมาดามของเขาแน่น แล้วหลับพริ้มไปในรัตติกาลอันแสนหวาน ตื่นมาในเช้าวันนี้ ฟอกมานั่งหัวฟูจับเจ่าอยู่ที่ปลายเตียง ใบหน้าที่งอพับลงมาติดอยู่กับหน้าอก เฝ้ามองสามีของเขากำลังแต่งตัวด้วยชุดสูทสุดหรู กับทรงผมและเนคไทที่เข้ากัน เรียกได้ว่าหล่อยังกับรูปปั้นเทพบุตรในนิยาย <laughs> คาเดียนหัวเราะฟืดออกมา เพราะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ เมื่อเห็นสีหน้าของมาดามฟ็อก ที่ทำเหมือนคนนอนไม่พอ ทั้งที่พานอนตั้งแต่ยังไม่ถึงสามทุ่ม วงเล็บ ร่างกายจะขาดน้ำ เพราะเขาอดนอนมาหลายวัน เลยหลับสนิท เลยอดป้อนน้ำหวานให้เจ้าแสบ คิดอย่างนั้นแล้วก็เอื้อมมือไปขยี้เส้นผมสีแดงของไอ้แสบแล้วก็หัวเราะชอบใจ ใช่สิ มึงนอนพอแล้วนี่ ฟอกคิดในใจ ก่อนจะเบะปากใส่แล้วล้มตัวลงนอนกอดหมอนข้างอีกครั้ง สรุปไม่เข้าบริษัทด้วยกันใช่ไหม งั้นไม่รอนะ อืม เดี๋ยวให้สมศักดิ์พาตามไป คาเดียนยืดตัวขึ้นในขณะที่กำลังจะเอื้อมมือไปขยี้เส้นผมฟูฟ่องของไอ้จิ้งจอกอีกครั้ง จึงหยุดชะงักไว้อย่างนั้น ลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปเลย ว่ายังไม่ได้บอก บางเรื่องกับอีกฝ่าย เขามองหน้าฟอกนิ่ง แบบเปลี่ยนสีหน้ากระทันหัน จนเจ้าตัวแสบรู้สึกแปลกใจ ทำไมอะ คาเดียนหันหลังให้โดยการไม่ตอบอะไร ก่อนจะหยิบนาฬิกาข้อมือเรือนโปรดขึ้นมาสวมใส่ เตรียมที่จะก้าวเดินออกไปทั้งอย่างนั้น คาเดียนลี อย่าบอกนะว่าคุณลงโทษเขาอีกแล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะ สมศักดิ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ถ้าเขาอยู่แล้วก็ จะต้องช่วยผมไว้ได้แน่ๆ แต่ทว่าท่านชายก็เดินจากฟอกไป แล้วปล่อยให้ความเงียบได้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายตอบคำถามแทนเขาเท่านั้น คาเดียน คาเดียน เดียน คาเดียนเล เฮ้ย ไม่เห็นจะอธิบายอะไรสักอย่างเลย คำพูดที่ปลายประโยคในที่สุดก็เริ่มแผ่วเบาลงไป เมื่อแน่ใจว่าคู่สนทนาไม่อยู่รอฟังแล้ว ฟอกเดินทอดน่องตามลงไปช้าๆถึงชั้นล่าง ทรงผมที่ยุ่งเหยิง และแก้มข้างซ้ายยังคงเป็นรอยแดง คงเพราะนอนกดทับกับอะไรบางอย่าง สภาพของคนที่เพิ่งตื่นนอนในตอนเช้าตรู่ อ่ะ ไม่ใช่สิ เกือบจะเช้าตรู่ ดูยังไงก็ยังน่ารักสำหรับสามีเสมอ มีอาหารเช้าแบบอเมริกันวางอยู่บนโต๊ะอาหาร แต่คาเดียนเลือกดื่มเพียงแค่กาแฟกับไส้กรอก แกล้มด้วยใบหน้างองอของมาดามสุดแสบ แต่มันกลับเข้ากันดีพิลึกเลย ไอ้เต้าแสบยังคงยืนเฝ้ารอคอยฟังคำตอบอะไรบางอย่าง ที่จะออกจากปากของสามีอย่างน่ารัก โดยที่ไม่เซ้าซี้อะไรเลยสักคำ เขาหยิบผ้าเช็ดปากขึ้นมาเช็ด แล้วเผยรอยยิ้มหวานออกมา แล้วเย็นนี้จะรีบกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวสิ จะไม่บอกอะไรจริงๆหรอ เรื่องอะไร เรื่องสมศักดิ์ไง เดี๋ยวเย็นนี้มาบอก หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คาเดียนลี สมศักดิ์อยู่ที่ไหน คุณทำร้ายเขาใช่ไหม ตอบมา ตอบมาสิ คาเดียนอับจน แล้วซึ่งหนทางจะบ่ายเบี่ยง เมื่อฟอกทั้งตีทั้งทุบเขาที่อกของเขาจนแทบจะหัก ถ้าเขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน หรือเป็นแค่ไอ้นักเลงหน้าปากซอย มีหวังอีกฝ่าย คงจะทำมากกว่านี้ ขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวไป หมายความว่าไง จะพาไปหาเหรอ เพียงแค่คาเดียนพยักหน้าให้แค่หนึ่งครั้ง ฟอกก็รีบวิ่งแจ้นแบบสี่คูณร้อยจนแทบจะก้าวขึ้นบันไดได้ทีละสามขั้นเลยซะให้ทันใจ จัดการร่างกายตัวเองเสร็จสรรพแล้วจึงแต่งตัวด้วยเสื้อยืดตัวโคร่ง สวมกางเกงยีนขาดที่เข่าทั้งสองข้าง กับรองเท้าผ้าใบเก่าๆหนึ่งคู่ แต่ราคาเหยียดห้าพัน วิ่งอย่างเร็วจนเหมือนเหาะลงจากชั้นบน แล้ว ก็ไม่เห็นใครเลย เชี่ย กูร้องไห้แม่งดีไหมเนี่ย เสียงไอ้แสบมันยกเท้าเตะถังพลาสติกของคนสวนที่กำลังลดน้ำที่ซุ้มต้นไม้อยู่หน้าคฤหาสน์ซะจนกระเด็นไปไกลหลายเมตร ถ้ามันมีภาพหรือเสียงเหมือนในการ์ตูนตอนที่มันลอยตัวไปในอากาศก็คงจะมีเสียงดังแบบฟิวไปเลยล่ะ แม่งเอ้ย <coughs> เฮ้ย คุณชาญ จะอะไรซะอีกล่ะ ก็มันเกือบโดนหัวของชาญนะสิ เหลืออีกนิดเดียว แต่อีกฝ่ายก็เลือกที่จะพูดเรื่องที่เป็นธุระสำคัญขึ้นมาทันทีแทน ท่านชายให้ผมอยู่รอไปส่งมาดามครับ แล้วเขา ท่านชายขับรถไปเองครับ โอ้ ชาญผายมือให้มาดามเดินไปที่รถ ก่อนจะรอบถอนหายใจออกมา ให้กับคำว่า ว้าว แล้วก็ฉีบยิ้มกว้างอย่างภาคภูมิใจของฟ็อก อดมันไส้ขึ้นมาไม่ได้เลยจริงๆยังไงซะ สามีแห่งชาติอย่างท่านชายคาเดียน ก็ไม่เคยทำให้ศรีภรรยาผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงขนาดยอมขับรถไปทำงานเองเลยทีเดียว บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันในขณะที่ฟ็อก นั่งฟังเสียงสัญญาณที่ดังออกมาจาก เครื่องช่วยหายใจของสมศักดิ์ มันบีบคั้นหัวใจ จนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เขานั่งร้องไห้เป็นวักเป็นเวรจนเสียงสะอื้นดังออกไปถึงข้างนอก คาเดียนคอยโทรเช็คกับชาญตลอดทาง จนมาถึงที่นี่ จนกระทั่งรายงานสุดท้ายจากชาญ ที่มาพร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ทั้งที่เอามือปิดปากเอาไว้แต่ก็ไม่มิดเลย เพียงเท่านั้นท่านชายก็อยู่ไม่สุข เพราะอยากจะรีบไปปลอบขวัญของไอ้จิ้งจอกฟอกเลยซะเดี๋ยวนี้ ฟอกไม่ถามอะไรสักคำ กลับเอาแต่ร้องไห้อยู่อย่างนั้น เขารู้แค่ว่าไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผลอะไรอีกแล้ว เพราะรู้ดีว่าเพียงแค่ถอดเครื่องช่วยหายใจออกสมศักดิ์คงหมดลมหายใจไปในทันที แค่เท่านี้หัวใจของเขา ก็จะขาดไปแล้ว ถึงห้ามน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่อีกต่อไป พื้นที่ในหัวกำลังโทษตัวเองซ้ำๆว่าเป็นเพราะเขาเองที่ทำให้เกิดเรื่องทุกอย่าง อีกฝ่ายคง ร้องให้ถอดเครื่องช่วยหายใจของตัวเองออกให้เสียที เพราะอยู่ไป ก็คงทรมานแสนสาหัส แต่ความทรมานที่มีมากมายกว่านั้นคือ มันช่างทรมานใจเหลือเกิน ที่จะเห็นอีกคนต้องตายไปต่อหน้า จนนึกอยากจะเห็นแก่ตัว ปล่อยให้คนอื่นทรมานไปเพื่อความสบายใจของตัวเอง รอยยิ้มของอีกฝ่าย ใบหน้าของอีกฝ่าย ที่เคยเห็นเป็นครั้งแรกที่ตื่นลืมตาขึ้นมา จะไม่ได้เห็นมันอีกแล้ว มันจุก จนอยากจะระบายออกมาเป็นน้ำตา ให้หมดทั้งตัวเลย ร้องไห้มากี่ชั่วโมงแล้ว หืม ฟอกพูดอะไรไม่ออก เมื่อได้ยินเสียงทุ้มต่ำของท่านชายเข้า เขาก็หันกลับ ไปโผล่เข้าสวมกอดที่เอวหนาของอีกฝ่ายทันที น้ำตาไหลเป็นดวงขนาดใหญ่ เปิดเลอะเสื้อสูทราคาแพง ของท่านชายนั้น ในทันทีเช่นกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ได้ไหม ขอร้องละเดียน คุณให้ผมได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ ขอให้สมศักดิ์ กลับมาหาผมได้ไหม เดียน ได้ไหม เด็กโง่ สมศักดิ์เขาไม่ได้ไปไหนซะหน่อย เดี๋ยวเขาก็กลับมา แม่ครับ อย่าทิ้งผมไปนะครับ อยู่กับผมก่อน จำได้ว่าตอนที่คาเดียนยังเด็ก ในวันที่แม่ของเขาจากไป คนที่ยืนอยู่ข้างๆในวันนั้นคือสมศักดิ์ ท่านหญิง ท่านไม่ได้จากไปไหนหรอกครับ เดี๋ยวท่านหญิงก็กลับมา ท่านชาย ลองเรียกท่านดูสิครับ จำได้อีกว่าวันนั้น เขาเรียกคุณแม่เป็นสิบเป็นร้อยครั้ง แต่ แม่ ก็ไม่กลับมา คาเดียนกลืนน้ำลายลงคอเหนียว อย่างยากลำบาก ก่อนจะแหงนหน้าขึ้นมองเพดาน ในขณะที่สองแขน ก็กอดที่ไหล่และกดศีรษะของฟอก ให้ซบลงที่หน้าท้องแกล่ง จู่ๆภาพในอดีตนั้น มันก็ลอยวนขึ้นมาในวันนี้ เมื่อไหร่อะ อีกนานไหม อีกไม่นานหรอก แสบ นายลอง ลองเรียกเขาดูสิ ฟอกผละหน้าออกจากอ้อมแขนของคาเดียน ในขณะนั้นเลยทันที หลังมือข้างซ้าย ยกขึ้นปาดน้ำตาแบบลวกๆก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วเอื้อมมือไปกุมมือเย็นเฉียบของสมศักดิ์เอาไว้ พี่ครับ ผมปลอดภัยแล้วนะครับ พี่กลับมาอยู่กับผมนะ อย่าไปไหนนะครับ ผมสัญญา ผมจะไม่ดื้อ ผมจะเชื่อฟังพี่ จะเป็นน้องที่ดี เป็นมาดามที่ดีของท่านชาย อย่าไม่ทำให้ท่านชายเสียใจอีก พี่ไม่ต้องไป ตามหาผมแล้วนะครับ ผมกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้น พี่กลับมาได้แล้วนะ ผมรออยู่นะครับ ถึงแม้ในขณะนี้ น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นดั่งสายน้ำก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว ฟอกบีบมือของคนที่นอนอยู่ตรงหน้า แล้วลูบวนไปมาอยู่อย่างนั้นซ้ำๆ ไม่ช้าเสียงสะอื้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนท่วมไปทั้งห้อง คาเดียนจนปัญญาที่จะปลอบประโลม เลยได้แต่โอบกอดร่างบางจากข้างหลัง แล้วปล่อยให้น้องร้องสะอื้นไห้อยู่อย่างนั้น มืออีกข้างของฟอก กดแขนของคาเดียนไว้ ส่วนมืออีกข้าง ก็กุมมือของสมศักดิ์ไว้ไม่ยอมปล่อย ทันใดนั้นเองที่ความรู้สึก ที่ไวต่อสัมผัสความเร็วแสงของฟอก สัมผัสได้ถึงเส้นประสาทของใครบางคน ที่กระตุกยึกยักอยู่ภายใต้อุ้งมือของเขา อยู่สองครั้งติดๆก่อนที่เสียงสัญญาณ ดังของเครื่องช่วยหายใจจะเปลี่ยนเสียงเป็นถี่ขึ้นจากเดิม ที่เคยได้ยินในตอนแรก ฟอกหันควับกลับมาหาคาเดียนทันที พร้อมกับรอยยิ้มกว้างทางน้ำตาแห่งความดีใจ ขอบคุณนะครับ ฟอกโผล่เข้ากอดต้นคอของท่านชายอย่างแรง จนอีกฝ่ายถอยหลังคืนไปหนึ่งก้าว แต่ก็กลับมาทรงตัวได้อีกครั้ง เพราะร่างกายที่แข็งแกร่งกว่า ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย หึ ก็คุณให้ผมได้ทุกอย่างจริงๆนี่นะ ผมรักคุณจัง คุณหมอ คุณหมอครับ ทางนี้ครับ ช่วยคนไข้ห้องนี้ด้วยครับ เอา หมอกร ฝากด้วยนะครับ และ บลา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  คาเดนเองก็ดีใจเหมือนกันอยู่หรอก กับปฏิกิริยาอันเหมือน กับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับสมศักดิ์ ที่กำลัง ตอบสนองต่อการรักษาของแพทย์ แต่ไอ้รอยจูบ เมื่อกี้ กับคำว่ารักจังเมื่อกี้นี้ มันมาเร็วเค็มเร็วเกินไปหน่อยไหม ฟังไม่ทันเลย ไปไหนแล้วล่ะ ฟอก เมียจ๋า เมียจ๋า กลับมาก่อน เฮ้ย นี่ หรือว่า คิดไปเอง ไม่ใช่สิ เมียจ๋า กลับมาก่อน จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ รู้สึกว่าฟีโรโมนตอนที่ แปดสิบสอง นี้ครบรสจริงๆ เรียกรอยน้ำตา และก็เรียกรอยยิ้ม ภายในหนึ่งตอน โปรดติดตามรับฟังฟีโรโมนฮอร์โมนเหวี่ยงรักได้ในตอนต่อไปนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย และอย่าลืมกดเข้าไปฟังนิยายเรื่องอื่นๆ ที่อยู่ในช่องของนิยายวายฟังฟินฟินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ